ครับสวัสดีครับท่านครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ วันนี้มาอยู่ที่กว้านพะเยาจังหวัดพะเยาครับ ขอมาจวนเชิญชวนท่านมาแอ่วพะเยากันเตอะนะครับช่วงฤดูหนาวเทศกาลท่องเที่ยวนี้นะครับ คือเมืองพะเยาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนาะ อ่าสีสันแล้วก็ความสวยงามธรรมชาติความเงียบสงบนะครับ แล้วก็วันนี้ผมพาท่านมาชมหิมกว้านพะเยาครับบรรยากาศวันนี้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ผมจะพาท่านไปชมบริเวณอนุสาวรีย์นะครับพ่อขุนงำเมืองนะครับแล้วก็ไปชมภูมิทัศน์ บริเวณ สวนสมเด็จย่านะครับซึ่งไม่ใช่ธรรมดาแล้ววันนี้นะครับมีการปรับปรุง ภูมิทัศน์อย่างสวยงามจะสวยงามขนาดไหนก็เชิญตัวผมมาเลยนะครับอันดับแรกเอาไป กราบไหว้พระพ่อขุนงำเมืองก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะช่วงเช้าก็เวลาประมาณแปดโมงปลายนะครับท่านครับ ก็สดชื่นนะครับวันนี้วิสัยทัศน์แช่มชื่นมากทีเดียวนะครับ ผู้คนก็เริ่มที่จะ ทยอย ออกมาแอ่วพะเยากันแล้วนะครับเนาะ อากาศกำลังดีนะครับแดดอุ่นๆนะฮะ เอาละฮะผมจะพาท่านเดินข้ามไป บริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองสักหน่อยนะครับ ก็ บริเวณนี้เดิมก็เป็นห้องวักควงวัฒนธรรม เป็นลานกิจกรรม จัดงานประเพณี งานกิจกรรมต่างๆก็จะมาจัดกันที่นี่นะฮะ ของพะเยานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานของภาครัฐภาคเอกชน ก็จะมาจัดกิจกรรมที่
จากทั่วไทย
ควงวัฒนธรรมเนี่ยครับเนาะ
สนุกสนานเพลิดเพลินกับการแสดงการละเล่นสไตล์งานวัด
ตอนนี้ได้ถูก พัฒนาปรับปรุงอย่างสวยงามมากนะฮะ
คอนเสิร์ตจากศิลปินตลอดวัน
นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ
มาพบกับเรา
โล่ง
วันที่ สิบเอ็ด
นะฮะ
ถึงสิบสามธันวาคมนี้ช่วงเวลาสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
จัดกิจกรรมอะไรอย่างได้หมดเลย คนเป็นหมื่นเป็นพันก็ มาอยู่รวมกันนี้ได้นะครับ
พบกันที่สวนสุขภาพริมกวานพะเยาจังหวัดพะเยา
ด้านหน้าที่ผมกำลังเดินไปนี่ เป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับพ่อขุนงำเมืองก็คือ
จัดโดยสสวและสมาพันธ์ เอสเอ็มอีไทย
กษัตริย์องค์ที่เก้า
อย่าพลาด
ของอาณาจักรล้านนาภูกำยาวนะฮะ ผู้สร้างบ้านแปลงเมือง สร้างเมืองพะเยาให้รุ่งเรืองนะครับก็กษัตริย์ท่านนี้แหละครับ พ่อขุนงำงำเมือง ซึ่งเป็นพระสหายของพ่อขุนเม็งรายแล้วก็ สามสหายพ่อขุนเม็งรายพ่อขุน งำเมือง แล้วก็พ่อขุนรามคำแหง
เปิดศักราชงานแสดงสินค้ารวมพลัง
ก็เป็นพระสหายกัน มาดื่มน้ำสาบานสาบานกันที่นี่ที่พะเยานี่
เอสเอ็มอี สู้วิกฤตภัยโควิดที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีในภาคเหนือ
ที่ลำน้ำอิงนี่นะครับ ก็เป็นที่เคารพสักการะของผู้คน
เอสเอ็ม อี Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้เอสเอ็ม
มาแอ่วพะเยาปุ๊บก็จะรับแรกก็ต้องมาไหว้ พ่อขุนงำเมืองก่อน นะฮะ
อี พบกับสินค้าเอส
ก็ ด้าน
เอ็มอีมากกว่าสามร้อยบูธพบกับสินค้าชุมชน
ซ้ายโน้นนะฮะจะเป็นที่จำหน่าย ธูปเทียนดอกไม้นะครับ
สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์
แล้วก็
พืชผักผล ไม้อาหารสด
ผมแผนกล้องให้เห็นบริเวณรอบๆข่วงวัฒนธรรมหรือลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองฮะ สวยงามมากนะครับสะอาดสะอ้าน กว้างใหญ่นะครับสามารถ มาจัดกิจกรรมนี้ได้นะฮะคนนับหมื่นนับพันนี่เรารองรับได้เลย นะ แล้วก็วันนี้นะครับ ปีนี้ได้มีการ ใจงบประมาณ พัฒนา <laughs> อยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ จัดภูมิทัศน์ ให้เกิดความสวยงามนะครับ ผมจะพาท่านไปเดินชมสวนสักหน่อยนะครับ ตรงนี้เดิมก็จะเป็น สวนสมเด็จย่า นะครับสวนสมเด็จย่า ตอนนี้ได้มีการปลูก ต้นไม้ต้นตาลต้น ปรับภูมิทัศน์นะ โดยทางเทศบาลนครเชียงราย กระจายงบประมาณในการปรับภูมิทัศน์ เพื่อเป็นหน้าเป็นตา ต้อนรับ หน้าบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว จากทั่วสารทิศมาแอวบ้านเฮามาพะเยา ก็ต้องมาประทับใจ first impression นะก่อนนะครับ ความสวยงาม ตอนนี้กำลัง ต้นไม้ต้นอย่างก็เริ่ม ติดแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ อ่า ผมคาดว่าบัถึงปีตรงนี้จะร่มรื่นแล้วก็มืดครึ้มไปด้วยต้น ต้นต้นไม้แล้วครับเนาะ และตอนนี้ลุกใหม่ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แบบห้องน้ำแบบ สะอาดสะอ้านมาตรฐานสากลนะฮะแบบใหม่ เน้นความสะอาด แล้วก็ที่ เห็น เกิดขึ้นใหม่ตรงนี้ก็คือ สนามเด็กเล่นครับ สำหรับน้องๆหนูๆพ่อแม่พา ลูกหลานมาเล่นตรงนี้ตอนเย็นจะคนจะเยอะนะครับ ตอนเย็นๆนะฮะอากาศเย็นๆหัวค่ำนะฮะจะมี ผู้ปกครอง พาลูกพาหลาน มาเล่น สนามเด็กเล่นตรงนี้นะครับ ก็ เป็นสนามเด็กเล่นที่ บ่ใจกระจอกงอยๆเนาะ ผมว่ามาตรฐานสากลแล้วเนี่ยนะครับ และกีที่กำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้ ตรงนี้จะเป็น บูธสินค้าของดีของจังหวัดพะเยา หลายๆอำเภอจะเอาของดีมา วางขาย เป็นของฝากของที่ระลึก ตรงนี้นะครับหลายบูธนะฮะด้านหลังอีกนะครับ สองแถวนะฮะ สองด้านนะครับ เป็นบูธสินค้า ของดี ของจังหวัดพะเยานะครับ จะวางจำหน่ายตรงนี้ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดิน อุดหนุนซื้อหา กลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกติดบ้านนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งข้อดีของตรงนี้ก็จะเรื่องเกี่ยวกับการจอดรถนะครับเนาะ ก็จะมีการจัด บริเวณที่จอดรถอย่างกว้างขวางนะครับ นะฮะ เข้ามาจอดด้านในนะครับ ด้านใน สวนสมเด็จย่าตรงนี้นะฮะกว้างขวางครับบรรจุรถ ได้นับร้อยครับเนาะ มีต้นไม้กำลังปลูกใหม่นะครับ คาดว่าแฮมบาถึงหกเดือน ตรงนี้จะสวยงามมากนะฮะ ก็ต้นมงต้นไม้ก็จะ ติดแล้วก็จะเขียวจะพุ่มจะ มีความร่มเย็น กับคนมาแอวพะเยาได้นะครับ แล้วก็ยังมี ศาลา หื้อห่ม พักผ่อนหย่อนใจนั่งกินข้าวกินปลาเตะหอข้าวกันตรงนี้ก็ได้นะ เดิน ชมวิวรับลม เย็นๆมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ตรงนี้นะ วันนี้ผมมีโอกาสกลับมาพะเยา นะครับหลังจากไปอยู่เชียงรายมาเมินสามปีละไปเลี้ยงแม่ <laughs> นะครับวันนี้กลับมาแอวบ้านนะครับอีดูบ้านแตะนะฮะอยู่ บ้านบ่มีคนอยู่นะครับ หม่องซักตักนะครับวันนี้ก็เลยมาอยู่เป็นคู่เป็นมานอนบ้านเหี่ยคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็แหมสักกำวันนี้จะมีกิจกรรม อ่าว่าวเทศกาลว่าวแฟนซีว่าวไทยนะตีเหนือกว้านพะเยาตรงนี้แหละครับ ผมก็จะได้ นำเสนอให้ท่านชม กิจกรรมดีๆของจังหวัดพะเยาในวันนี้ตัวนะฮะ แล้วก็ จะมี อ่าถนนเออไม่ใช่ครับมีตลาด ตลาด จำหน่ายสินค้า ที่สวนสาธารณะหลังเทศบาลนะครับ สนามอเนกประสงค์ครับ ตอนนี้พี่น้อง กำลังทำความสะอาดกันนะ จากเทศบาล ก็มีพี่น้องปลาลูกปลาหลานมาแอล กันละนะครับที่นี่ครับ บ๊ายบายหน่อย มาจากไหนครับมาจากไหน
อยู่พะเยาเนี่ยค่ะ
อยู่พะเยานี่แหละมาแอลนะครับเนาะ
พะเยาเนี่ยค่ะ อันนี้มันจะพ่นยาค่ะเจ้า
ไหนครับ
นู้จะพ่นอะไรอย่างเจ๊กะ
บ่ฮู้นะฮะถ้าจะ
อะไรอะไรไหนไหน
ครับครับ เพิ่นจะมีมีว่าวอยู่
อ๋อวันนี้อะเนาะ
วันนี้ อ่าจะมีว่าวแฟนซี
มันมันสุดท้ายที่สิบเอ็ดเหรอ
สิบสาม
อ๋อสิบสาม
วันนี้วันแรกนะ
อ๋อเหรอ
อาละออนพอว่าวก่อนกะไปครับ
ก็เห็นลง เห็นลงเฟซว่าตอนนี้วันนั้นนะ ขอบคุณค่ะสวยงามเนาะบ้านเฮาเนาะ
<laughs> ครับ ครับสวยงาม ดีแล้วครับเนาะที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะมีสถานที่สวยงามนะครับ
สวยงามมากกว้างมาก
ก็นี่ศาลาแปดเหลี่ยม พักผ่อนหย่อนใจนี่ได้นะครับ นี่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นลานด้านหน้านะฮะ ก็มีสัญลักษณ์ตุงนะครับ ตุงหลวง เสาตุงนะฮะ ก็เป็นศิลปะแบบล้านนาวันเตอร์เนาะ ก็ท่านชมบริเวณการปรับภูมิทัศน์ของสวนสมเด็จย่า และก็ลานหน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ให้ท่านชม สามร้อยหกสิบ องศาก่อนนะครับ ก่อนที่จะยุติสตรีมมิ่งตอนนี้นะฮะ ช่วงเจ้านะฮะ คอยติดตามผมก็แล้วกันนะครับ เพจคนเหนือครับ ยุทธภูมินามวงศ์นะฮะ จะพาท่านชมกิจกรรมแล้วก็เรื่องราวดีๆของภาคเหนือตอนบนล้านนาเรา ด้วยภาษากำเมือง อู้เมืองครับ <laughs> อะไรภาคอื่นอาจจะเข้าใจยากหน่อย แต่ว่า อ่า เราอยากอนุรักษ์ภาษากำเมืองเรานะฮะ นะครับ ผมคงจะขอยุตินะครับ การนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวภูมิทัศน์ การจัดภูมิทัศน์ของสวนสมเด็จย่าลุคใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ ให้ท่านได้ชมนะครับ ก็มาเลยนะครับ มาแอ่วกัน ปาลูกปาหลานมาแอ่ว มาแวะถ่ายรูปถ่ายอย่างกันนะครับ ขอยุติแต่อีกก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้คอยติดตามชม อ่า ว่าวแฟนซีนะฮะ เทศกาลว่าวแฟนซี แล้วก็ว่าวไทยด้วยนะครับ แล้วก็จะพาชมตลาดขายของด้วยนะครับ เดินช้อปปิ้งกันนะ เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ไว้แต่อีกก่อนนะครับ สวัสดีครับ